สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมช่องพ่อเลี้ยงพาเพลิน สุขคนนะครับเด้อมื้อนี้พ่อเลี้ยง สิมาดักกุ้งครับฝนเป็นตกลิ่นๆไหม ก็ ลูกค้าสั่งกุ้งจอมครับก็เลย ต้องมา ดักกุ้งไปเฮ็ดกุ้งจอมเนาะครับเนาะ อันนี้ใส่หัวอาหารปลาดุกคือเก่าเด้อครับเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิ ให้เบิ่งทำเลครับหม่องที่ผมใส่ หาอยู่หากินเนาะครับหลังเลิกงาน บ่หาก็บ่ได้กิน <laughs> ไปครับเดี๋ยวไปเบิ่งหม่องที่พ่อเลี้ยงใส่เด้อครับเด้อ ครับทางพุ่นก็ เป็นตะกุ้งหลายอยู่เด้อครับพุ่นยุ่มยับยุ่มยับยุ่มยับอยู่ เดี๋ยวพ่อเลี้ยงเห็นทรายอยู่ทางนี้ไหม พ่อเลี้ยงเห็นมันมันมีเดินทรายครับเพราะว่ากุ้งมันมักเล่นเดินทรายพ่อเลี้ยงมาใส่ทางนี้ เดี๋ยวให้เบิ่งพี่น้องมึงเด้อ โอ้ยไปนี่แล้วครับนี่ โอ้สั้นเถอะ นี่ครับ เนี่ยพ่อเลี้ยงเห็นทรายตรงนี้ไหม นี่ครับเป็นทรายนี่กุ้งมันมักเล่นทรายครับนี่พ่อเลี้ยงแล้วลองสิวางมึง ครับเดี๋ยววางให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ อ่านหมายเด้อครับเด้อ มองนี่สิเป็นน้ำเลิกครับนี่ กุ้งมันจะขึ้นมา ฟังนี่ครับถ้าใส่ยามคืน ถ้ายามคืนต้องใส่ติดฟังนะครับเด้ออย่าใส่เลิกเด้อ นี่ครับพ่อเลี้ยงสิวางไว้หลังหนึ่ง โยนไปเลย นี่ครับง่ายๆครับ โยนอีกหลังหนึ่ง ต้องไปลีลา โยนลงไปเลยถ้ามีกุ้งจังได้กับเขา โอ้ขวมซะเนาะ เลิกพดครับเลิกพดไม่ต้องใส่เลิกแห้งเลยครับใส่ พอ ไปครับ ถ้าเป็นเดินทั้งสี่แห้งได้เขาดีได้ครับนี่ เดินทั้งสี่ นี่มันจะมีร่องเข้ามา เห็นบ่นี่มีร่องเข้ามานี่ พอเลี้ยงโยนไว้ตื้นๆนี่แหละครับ ชับ แค่นี้พอ โอเคครับ มื้อเช้าเฮามาลุ้นกัน ที่มันบอกโอ้นก บรรยากาศยามแลงก็ดีดีครับ นี่พอเลี้ยงอีใส่ยาวไปนี่ครับเดี๋ยวมื้อเช้ามาลุ้นกันครับ มื้อเช้าให้เชฟแบงมามื้อเช้าพอเลี้ยงไปเฮ็ดงานครับเชฟแบงหยุดเรียน มองนี่พอเลี้ยงจุ่มไปได้เลยครับเด้อนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกหลังครับนี่พอเลี้ยงว่ากุ้งมันที่ขึ้นมาเล่นน้ำมันตื้นนี่แหละครับ เอามื้อเช้ามาลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อว่าสิหมานบ่เนี่ยครับอ่านว่าน้ำมันเลิกซินี่ครับ นี่มันสิมาเล่นทรายน้ำมันนี่ ไปครับมื้อเช้ามาลุ้นกันครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินครับผม วันนี้ก็มาเก็บกุ้งกันครับพ่อใส่ไว้เมื่อวานกับลุงใช่ไหมลุง ครับลุงนินจาก็มาช่วยยกครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันว่ากุ้งจะเข้าหรือไม่เข้าครับผม นี่ครับลุ้นหลังแรกกันครับผม เข้าไหมนี่ลุง เป็นไง โอ้ เยอะเยอะเยอะดูตูดนะครับ เอาครับพี่น้องเห็นบ่ยักยักแมนเบิร์เลยครับ นะครับเดี๋ยวให้ลุงเท่เบิ้งครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องหลังแรกครับ เออหลังแรกครับพี่น้องดู กุ้งตัวใหญ่ดีนะลุงเนาะ ไปครับรุ่นหลังต่อไปเลยครับผม นี่ครับพี่น้อง โอ้มุ้งไหม เป็น ไง โอ้ โหขาดดูนะลุง โอ้แต่เยอะมากเลยพี่น้องคุณนะดูตูดนะครับ แต่มันขาดเลยว่ะ ครับเดี๋ยวให้ลุงเทเบิ้งครับพี่น้อง
ฟังสภาพพ่อเล็ก
นี่ครับพี่น้อง หลังที่สองครับ ถือว่าได้ไลท์ครับ นี่ ครับ นี่ครับรุ่นหลังต่อไปเลยครับผม นี่ครับพี่น้อง เป็นอีกหลังครับนี่ สู้ไหมล่ะเนาะลุงเนาะ เป็นไง โอ้คุณนะครับพี่น้องเห็นปะ มามาเทเทเท ครับพี่น้องหลังที่สามห้องครับเนี่ย
เมือกเหรอ
เราต้องไปร่อนออกอีกนุ่งเนาะ
อืม
พี่น้องเป็นขีดตะไคร่น้ำครับเดี๋ยวเขากลับบ้านไปเขาก็ มีแนวร่อนออกอยู่ครับผม ไปครับรุ่นหลังต่อไปเลยครับผม นี่ครับพี่น้อง เบิ่งก่อนโอ้มงเอากระเปื่อนไหลเลย
คืออะไรเนี่ย เอ๊ะ
มันเป็นขี้ไคลนะขี้ตะไคร่น้ำเหรอ
โอ
อื้ มเข้าทุกหลังเลยครับพี่น้องพูดอะ มันเป็นหน่อยด้วยคุณเห็นบ่ ครับเดี๋ยวลุงเทได้ครับพี่น้อง ครับพี่น้องหลังนี้ ครับบรูที่จังไดให้มันออกครับขีดตะไคร่น้ำหมดเลย นี่ครับ ไปครับรุ่นหลังต่อไปครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ตรงกลางอีกหลังนึงครับ
หลังนี้น่าจะแน่น
กุ้งเหรอ
รู้ว่าทำไมแน่น
มุ้งลุงเหรอ
<laughs>
ใช่ไหม
มุ้งเทพเขาเรียกมุ้งเทพโอ้โหเห็นปลาบูแต่ไกลกูไม่เห็นเลย โอ้
ปลาบูพี่น้อง
เห็นปลาบู
โอ้ยปลาบูมันเข้าพวกเราพี่น้อง ถ้าปลาบูไม่เข้าผมว่ากุ้งมันจะเข้าเยอะอยู่เนาะ นี่ครับพี่น้องถ้าปลาบูเข้ามันสิเข้าไปกวนกุ้งครับพี่น้อง ครับพี่น้อง อันนี้ปลาบูเข้าครับ อุ้ยถ้าไม่เข้าผมมาสู้นะลุงเนาะ นี่ขนาดปลาบูเข้าไหม ไปครับพี่น้อง ไปครับดูหลังต่อไปครับผม นี่ครับพี่น้องลุ้นกันอีกหลังนึงครับนี่ หมูลุงนินจาครับ ปลาบูอีกครับบ่
เออ
น่าจะดักขึ้นมาอีกนะลุงเนาะ
อืม
อืม ว่าฝั่งนี้กุ้งเล็ก พี่น้องกุ้งตัวน้อยครับ
ที่หายใจกุ้ง
นี่ครับ พี่น้อง
ไม่มีที่หายใจกุ้งมันก็เลยหนีกินเสร็จหนีเลย
ใช่เราต้องวางขึ้นมาริมๆหน่อยเนาะ ต้องให้เชฟแบงค์มาวางครับ นะครับพี่น้องหลายเลยครับนี่นี่ ไปครับดูหลังต่อไปเลยครับผม ไปไปนี่บวกนะครับ เป็นไงลุง ฝั่งนี้กุ้งมันตัวหน่อยไหมครับพี่น้อง
หมายดีดักจมหมดเลย
ใช่น่าจะดักลอยๆขึ้นมาหน่อย นี่ครับพี่น้อง ดูว่าเขาอยู่ครับนี่ ไปครับดูหลังต่อไปเลยครับผมครับพี่น้อง อีกหลังนึงครับ มุ้งอะไรนี่ไม่เคยเห็น
เก๋า
อืมเก่าแต่ก็เข้าอยู่นะ นะครับให้ลุงเทเบิ้งครับ พี่น้อง หลายครับเนี่ยนี่ ไปครับดูหลังต่อไปกันเลยครับผม พี่น้องหลังนึงครับนี่ โอ้ นี่ครับพี่น้องว่า กุ้งฝอยกับฝอยเดียวครับพี่น้อง ครับพี่น้อง กุ้งงามๆนะครับนี่ หลายนี่พี่น้องในถังนี่ โอ้ ไปครับดูหลังต่อไปเลยครับผม นี่ครับ กุ้งค่อนเหรอลุง
กุ้ง
ครับพี่น้อง ถือว่าได้หลายครับ ลุงที่เบิ่งเด้อพี่น้อง ครับพี่น้อง เฮ้ยหมดไวจัง ครับ ไปครับดูหลังต่อไปเลยครับผม นี่ครับพี่น้อง นะครับให้ลุงเทบ้างครับพี่น้อง พี่น้อง กุ้งตัวงามๆครับพี่น้องเราไปก้อยเด้อนี่ครับ พี่น้องนี่ลุง เดี๋ยวเอาให้ครับคุณ ลุงขากลับเดินผ่าไม่เย็นนะ
ไม่เอาลึก
มีลึกลอกลองดู
นี่น่าจะเยอะนะนี่
หอยเหรอ
กุ้งนี่แหละ
ยังไง หอย <laughs> ครับเดี๋ยวให้ลุงเทเบิ้งครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ครับลุงกันอีกหลังครับ
รุ่นนี้รุ่นเก่ากึกเลย
โอ้ย
โอ้
รุ่นเก่าเข้าอยู่ด้วยพูดอ่ะ
โอ้
สมัยแรกๆใช่ไหมเนี่ย
สมัยแรกวันนั้นเนี่ยเอาไปให้ลุงซ่อมอยู่ นึกว่าจะไม่เอามาวันนี้ เอา แล้วมุ้งใหม่ๆไปไหนหมดเนี่ย
โอ้เขาขายหมดแล้วขายจนไม่มีมุ้งใหม่มาดักแล้วเนี่ย
โอ้
ในมุ้งเก่าๆเนี่ย
ไม่เอาดีทางด้านหากุ้งนะหาดีทางด้านขายมุ้งนี่ไปเลย
ใช่แล้ว
ขายหมดทุกอย่างพอเลี้ยงพาเพลินเนี่ยเนาะ
แมนครับ ขายจนเตียงไม่มีใส่แล้วมุ้งใหม่ๆอ่ะมีมุ้งเก่าๆ
เดี๋ยวลุงซื้อให้ใหม่
นี่ นี่หลัง ปีแรกเลยมั้งเนี่ยหลังเนี่ย นะครับดูหลังต่อไปครับผม นะครับพี่น้องหลังสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง
ตำตะลำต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 ำ
เป็นไง
ประจำแหละทำชุดสุดท้ายของพ่อเลี้ยง
เยอะเนาะ
เยอะ
สุดยอด นะครับเดี๋ยวลงเทครับพี่น้องหลังสุดท้ายแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง หลังสุดท้ายแล้วครับนี่ ได้ถึงโลไหมนี่ลุง
เกินเกินน่าจะประมาณโลครึ่ง
ถ้าเอาหอยออกอะเนาะ
เอาหอยออกหอยมันเยอะ
ถือว่าได้อยู่เนาะนี่
ได้ได้ได้
ครับผม ครับพี่น้องจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินนี่ด้วยครับผม เป็นกำลังใจในการดักกุ้งต่อไปครับผมไปครับเจอกันคลิปหน้าครับนี่